มาค่ะเพื่อนๆเก็บใบยะนางไปแกงใส่หน่อไม้ วันนี้จะมีเมนูแกงหน่อไม้ นี่ใบยะนางป้าจีปลูกเอาเอง เราไม่ต้องไปซื้อที่ไหน มีติดครัวไว้ ชะอมก็เก็บไปแล้ว ปลูกไว้ใกล้กันเลย ยะนางก็แกงคู่กับชะอม ได้มาแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวป้าจีจะบอกเทคนิคการ ต้มหน่อไม้ไม่ให้มันแข็งกระด้างนะคะ หน่อไม้ป้าจีก็ปอกแล้วแหละ หน่อไม้ปอกเรียบร้อย <coughs> แล้วก็เอาเกลือนะคะ เทคนิคไม่ให้ ใส่เกลือลงไป แล้วเราก็มาขยำขยำเลยจ้ะ ขยำให้หน่อไม้มันนิ่มมันนวล จะได้เวลาต้มจะได้ไม่แข็งกระด้าง แข็งเกเรเนาะมันก็บ่แซ่บ ทำให้มันนิ่มๆ โดยการ มาขยำกับเกลือ แล้วค่อยไปคั่วไฟ แล้วก็นำไปคั่วไฟค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆมาคั่วกันนะคะว่าสักพัก ก็เอาไปต้ม จีก็มาคั่วไฟนะคะ คั่วให้นิ่มให้สลบ ต้มน้ำ จะได้กินหน่อไม้นิ่มๆ แล้วก็เติมน้ำค่ะเพื่อนๆ เติมน้ำ เติมน้ำแล้วก็ต้มต่ออีกสัก 15 นาที ไม้เริ่มนิ่มแล้ว อยากกินหน่อไม้นิ่มๆ ชิ้นนี้หนา ต้มให้เดือดสัก15 นาที เดี๋ยวเราจะมาแกงกันนะจ๊ะ
ค่ะช่วงที่รอต้มหน่อไม้เราก็มาตำใบยะนางกัน ตำก่อนแล้วค่อยไปคั้นเอาน้ำ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ฟักทองด้วย ใบแมงลักด้วย หอมๆ อันนี้ไม่ใส่ข้าวมือนะ ใช้ฝีมือคน มันใจสดน้ำด้วย ต้องคั้นเอาน้ำมันนะคะ เพื่อน
แล้วก็คั้นเอาน้ำมัน ลงกองกันเลยจ้า แกงครบแล้วเนาะ ได้หนึ่งหม้อ โอ้ ได้แล้วค่ะพี่น้องใบยะนางน้ำใบยะนาง เดี๋ยวเราจะไปแกงแล้วนะ ต้มเสร็จล้างแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆได้หน่อไม้นิ่มนิ่ม นิ่มก็ทานอร่อยเนาะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะจ้า มีเกลือมีรสดีนิดหน่อย ใส่ทุบ ตะไคร้กับ กระชาย ตะไคร้กับกระชายแค่นั้นนะจ๊ะ ใส่หน่อไม้ นี่ก็จะมีฟักมีเห็ด ใส่กับฟักทองด้วย เดี๋ยวป้าจีไปทำมาก่อนนะจ๊ะ ใส่ฟักทอง ใส่เห็ด รอให้เดือด แล้วก็ไปทำผักนะจ๊ะ ยังไม่ใส่น้ำปลาร้าเลย ลืมใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าก่อนเด้อ แซ่บด้วยน้ำปลาร้านี่แหละเนาะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ฟักทอง ถ้าไม่ใส่น้ำปลาร้ามันก็ไม่นัว ไม่ได้รสชาติ เดี๋ยวไปทำผักแป๊บนึง ใส่ผักค่ะพี่น้อง ใส่ผัก ชะอม แมงลัก ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะชิม ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงนัวไปแล้วเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็จะชิมนะจ๊ะ ชิมสักแป๊บ ชิมนิดนึง คือแกงอยู่บ้านนอกนี่แหละ รสชาติคือแกงอยู่ทั้งบ้านนอกเขาเนี่ยแหละพี่น้อง สุดยอดสุดยอดแซ่บหลาย เพิ่มอร่อยนิดนึง เราไม่มีข้าวเบือเราใส่ข้าวคั่วแทนนะ เห็นที่เขาขายอย่าง ที่แม่ค้าเขาขายรถเข็นน่ะเขาใส่ข้าวคั่วเด้อ จะหอมกลิ่นข้าวคั่วนิดนึง ที่แม่ค้ารถเข็นก็ทำขายอ่ะเขาใส่ข้าวคั่ว ชะอมก็มาเป็นมัดนะจ๊ะ ชะอมมาเป็นมัดๆเลย มาพี่น้องมากินข้าวกับป้าจี ข้าวเช้าเกือบเที่ยง จะเป็นแบบนี้ กินข้าวมื้อละสองคาบ ฟักทอง แซ่บ <laughs> ตื่นเช้ามาหน้ามาเลยล้าง วิ่งเข้าครัว เสิร์ฟคุณย่าเสิร์ฟลุงพลเสร็จแล้วก็ เคลียร์ทุกอย่างค่อยเลยมานั่งกิน <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆ ที่มารับชมป้าจีฝาก กดติดตามกดไลค์ให้แหน่เด้อเป็นกำลังใจจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะ